สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามายามดางครับผม ใส่ดางไว้เมื่อวาน ลุยครับหมานบ่หมาน <laughs> อุปกรณ์บ่มีหยังหลายครับ กระสังกะละมัง ลุ้นถึงขนาดต้องเอาถุงปุ๋ยมาใส่ปลาเลยทีเดียว <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อครับ พอสิได้ส่ำใด เมื่อวานนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ พอได้กินครับ แปะ ปลาสูบครับผม ตัวแรกของซาวนี่ ปลา มันมันครับ มันมันอันนี้เอามาไว้ใส่ปลานิลน้อย อันนี้ไว้ใส่ปลานี่ครับผม แค่ได้
ถุงปุ๋ยเอามาใส่อะไร
ถุงปุ๋ยเอามาใส่ดางครับ เอามาเพื่อไว้ครับผม
อย่าลงน้ำป่า มันลอยไหม
ลอย ถือไปบนไหล่ให้มัน ให้มันมีน้ำโผล่ ไม่ต้องไปปล่อยสระ <coughs> อืม ได้แล้วครับปลานิลครับ ฮะ ห้าเซน ห่าง
ได้สองตัว
ฮะ อืม ได้สองตัวแล้วนะ แต่โคกพู้นน่ะ แล้วแม่กระชังมา ถนอมไว้ ห่อไว้ครับผม กำบับ ไซส์นี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผม ปอปลาตากลม ปลดจั่งซี้ครับผม ค่อยๆแงะ ไล่ไปตามเกล็ดนะครับเด้อ ครับ ปลอดภัยที่สุดคือใส่ถุงเที่ยว <laughs> นี่ว่าสิกู้ดางคือสิบ่กู้ดอกครับ เอาถุงปุ๋ยมา รอเบิ่งอาการอีกสักมื้อหนึ่งครับผม ถ้าแค่มื้อนี้ฝนตก ถ้าฝนตกนี่ปลาสิแล่นดีครับ ปลาสิลอยน้ำเล่นน้ำนี้มันก็สิติดดาง ไปแล้วครับผม ปลาอี ปลาอีปือ
ปลาเข็งไง
ปลาเข็งใหญ่ ภาษาอันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังครับ ภาคกลางเขาเอิ้นอิหยังนี่ ปลาอิหยังนี่ ปลาอิหยัง
ไม่เห็นหัว
หอยอีปูหอยปูเด้อนี่
ปลาไอเอามือออก
หอยปู
เอามือออก
ปลาอิหยัง ปลาอีเปือครับ บ้านผมเอิ้นปลาอีเปือ แตะนำเบิ่ง เออ ห่าเที่ยมันซูม ไม่ใช่ปลาหมอเทศนะครับ ปลา คุณปือ ต้องเรียกเขาแบบสุภาพนะครับ แต่ก่อนแรกแรกผมใส่ผมบ่รู้จักครับ ผมก็ไปให้แม่ บอกแม่เอ้ยปลดบ่หวาดบ่ไหว มีปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่นะครับ ไปฮอดแม่หัวขวัญว่าซั้นนะครับ โอ้ บ่รู้จักปลาอีเป๋อว่าซั้น นี่ครับ โอเคครับ ปลอดภัยไว้ก่อน อย่าโซ่โดน ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ บ่ว่าแต่หยัง ปลาธรรมชาติ เพราะว่ามันบ่แม่นปลาหมันครับ ถ้าเป็นปลาหมันปลาตอนส่ำนี้นี่ จักเดือนนี่ บ่ทันฮอดได้เดือนกว่ากว่าสองเดือนนะครับนี่ นี่ครับ ให้ไปเป็นพันธุ์ครับผม ปลานิล ปั๊บ เอา เอา
เกาะ
ปานใดเกาะเงี่ยง ว่ามันถูก บ่เป็นหยัง ถูกบาทละสองบาทละสองปานนี้ก็โอเคแล้วครับ อุ้ย อีกหน่อยเดียวพี่น้อง เกือบหลุดแล้ว เนาะ สิหลุดแล้ว นี่ล่ะครับ ปลาแปดเซน นี่ล่ะครับ ปลาแปดเซน โอเคครับ
หนทาง
อ๋อ เขาหมุน เขาหมุนครับ จั่งซี้ต้องไล่เกล็ดครับผม ตัวนี้กับข้าวหรือ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
กับข้าว
ตัวนี้กับข้าวใช่ไหม โตหน่อยก็เป็นกับข้าวครับ
มีหยังก็สิเอามาให้เบิ่ง
ปลาธรรมชาตินะครับ ถ้าเป็นปลาเลี้ยงเขาก็สิว่าโตน้อยแท้
เฮ็ดหยังก็สิเอามาให้เบิ่ง
แต่ว่า
อันใดก็สิหามาให้เบิ่งบ่เคยเบิ่ง
ถ้าสลัดธรรมชาติครับ ชาวบ้าน ได้เท่าใดเขาก็เอาไปกินครับผม
ตั้งใจเบิ่งมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ
อย่าว่า อั่น ว่าแต่
้ยมามาเบิ่งทีละมาเบิ่งทีละมาเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งอันใดบ่เคยเห็นก็สิเอามาให้เบิ่ง
เป็นปลาธรรมชาติครับ เป็นการหาอยู่หากิน
อันใดบ่เคยกินก็สิเอามาให้เบิ่ง
อยู่หมู่ๆหมีๆครับผม บ่ได้เดือดร้อนผู้ใด
อันใดบ่เคยเห็นก็สิเอามาให้เบิ่งมาเบิ่งทีละ
นอนตีดากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่บ้านอยู่นาสบาย
มาเบิ่งดู พามาเบิ่ง
สุดแล้ว
เบิ่งทีละ
โอเคครับ สุดแล้วครับผม
เบิ่งเด้อพี่น้องสิพาเที่ยว
สองโลกว่าพู้นล่ะครับ มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่
ก็มีหลายอย่างที่เฮานั้นบ่ทันฮู้ก็มีหลายอย่างที่เฮานั้นบ่ทันเห็น
ไปครับเรียบร้อยแล้วครับผม
ก็มีหลายอย่างที่เฮานั้นเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งทีละ
เดี๋ยวไปลุ้นกัน ทางเทิงครับไปเบิ่งผลงานกันทางเทิงนะครับ
เอามาให้เบิ่ง
ไป
ไปทั่วทีปทั่วแดนก็สิไปหาไปทั่วทีปทั่วแดนก็สิไปหามาให้เบิ่ง
ครับ ผลงานครับผม นี่ครับ ผลงานเช้านี้
พามาเบิ่ง
ครับ
เบิ่งทีละเบิ่งเด้อพี่น้องผีบ้าพาเที่ยว
ครับผม อืม
ก็มีหลายอย่างที่เฮานั้นบ่ทันฮู้
เช้านี้ก็ได้แกงนะครับ ได้ปิ้ง
ก็มีหลายอย่างที่เฮานั้นบ่ทันเห็น
ได้กับข้าวได้ไปให้ผู้เฒ่า นะครับ
ก็มีหลายอย่างที่เฮานั้นเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งทีละ
สำหรับคลิปนี้ครับผม พักเบรกไว้ส่ำนี้ครับนะอย่าลืมกด ติดตามนำเด้อครับเด้อนะครับ ฝากไลก์ฝากแชร์กันแหน่ครับ
ไปทั่วทีปทั่วแดนก็สิไปหาไปทั่วทีปทั่วแดนก็สิไปหามาให้เบิ่ง
หากินบ้านบ้านครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ